เรามาบ่อเกลือโบราณ แปดร้อยปี จังหวัดน่าน
วันนี้ว่าผมจะได้เห็นบานวันแรก บานสองช่อด้วยเพราะเรามาสองคนมาก จุดชมวิว อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ ที่ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เมตร
สิบห้าเมตรนะคะ
ลองไปชมดูครับ
โอ้โห
นี่ครับ พันเจ็ดร้อย
อุทยานแห่งชาติดอยภูคา มีดอกไม้ประจำ
เขาค้นพบเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ
อ่า
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
<laughs>
โดยดอกเตอร์
ธวัชชัยสันติสุข
ธวัชชัย
โอ้พญาเสือโคร่งค่ะ กุหลาบพันปีค่ะ อ่า ที่พักของอุทยานนะคะ
ตอนนี้เรากำลังไต่ระดับขึ้นไป ที่ความสูง หน่วยจัดการต้นน้ำ
อะไรกันอยู่
ตอนนี้เราอยู่ เขตแดนสองจังหวัดครับ อันนี้ด้านนี้เป็นอำเภอปงจังหวัดพะเยา เราอยู่ที่ความสูงพันเจ็ดเมตร และด้านนี้เป็นจังหวัดน่านที่เรามา
เราถึงที่พักลานกลางเต็นท์ ต้นน้ำดอยกาดแล้วนะคะ โอ้บรรยากาศ ดีมากเลยค่ะ มีดอกไม้อะไรเนี่ย สวยจัง วิวพอยต์ ว้าว
เอามันสูงเท่ากันไหมเท่ากัน
สูงกี่เมตร เดินกี่เมตร
อีกหกร้อยเมตรถึงจุดชมวิวนะครับ ที่นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้น ภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงรายนะครับ
อ่า
ลมแรงอากาศหนาวมาก ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวดอยภูชี้ฟ้านะครับ เดี๋ยวเรารอดูพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยว บันทึกภาพวิดีโอนะครับ
ค่ะ วันนี้ทะเลหมอกสวยมาก โอ้ ประเทศไทยจุดสิ้นสุดถนน
ตอนนี้เราอยู่ที่ แก่งผาไดนะครับ สุดเขตประเทศไทย ฝั่งด้านนู้นจะเป็นประเทศลาวนะครับ
เรือมาจากประเทศลาวนะคะ
ปลาผัดกะเพรากรอบ น่าสนใจ
วิชาช้อปปิ้ง
เผือกม่วงใช่ไหมครับ อ๋อหัวเล็กๆเองครับ เล็กที่สุดในร้าน